สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาที่ ป่าช้านะคะ Friedhof Herisau นี่ค่ะ ก็จะมีข้อห้ามต่างๆ ห้ามเตะฟุตบอล ห้ามจูงหมาเข้ามา ห้ามขี่จักรยาน ห้ามเอาอาหารหรือเครื่องดื่ม ห้ามเอาขยะมาทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ตอนแรกเลยศพก็จะไปอยู่ในห้องนั้น ห้องที่มีประตูนั่นนะคะ ก็ แล้วแต่ว่า กี่วัน นะคะ แล้วก็จะให้ญาติมา มาเยี่ยม อันนี้มาดามไม่รู้จริงว่า แต่ว่ารู้อยู่ว่ามันต้องมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะมีหมายกำหนดในการเผา มันจะมีเผากับฝังนะคะ ถ้าเรา มีเงินน้อยเราก็เผา เผาแล้วก็จะมีมีที่บรรจุนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสวยงามมากเลย สวยงาม นะคะ เงียบมาก ไม่มีคนมาเลย เนี่ย มีมาดามมาคนเดียว ดูสิคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ ที่มาดามบอกนะคะ เผาเสร็จก็จะเอากระดูกมาฝังตรงนี้ ก็มันเป็นผงหมดแล้วนะคะ ก็มาฝังตรงนี้นะคะ ถ้าคนไหนมีเงินเขาก็จะมีที่ส่วนตัวของใครของมัน แล้วก็จะจ่ายเป็นรายปี นะคะ เนี่ยเข้ามาในป่าช้าแล้วนะคะนี่ สาธุ มาดามขอ วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกและสิ่งที่ ผู้คนที่สถิตอยู่ตรงนี้ ขอดลบันดาลให้ มาดามและเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนจงมีความสุข ความเจริญแล้วก็มี เอ่อ สุขภาพที่แข็งแรงโชคดี ผ่านกฎกันทุกคนนะคะ โอ้มาดามก็จะถ่ายให้ดูนะคะ มันก็จะมีชื่อใครชื่อมันอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้วยกัน นะคะเพื่อนๆ ทุกคนต้องมาถึงวันนี้ ทุกคนต้องมีวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ตอนยังอยู่ก็ทำความดีเถอะค่ะ ทำความดีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พูดจาดีต่อกัน นะคะ ก็จะสวยงามค่ะ สวยงามไม่น่ากลัวนะคะ แต่จะเงียบมาก ไม่มีคนมาค่ะ ไม่มีคน นี่ค่ะ จะมีว่าเรามาแต่งเองก็ได้นะคะ เราจะเหมือนกับว่าเราเป็นลูกเป็นหลาน เราอยากจะมาปลูกดอกไม้เองอะไรเองก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้มา เราไม่มีเวลามาทำงานทำการ เขาก็จะมีพนักงานมามาปลูกดอกไม้ให้เราค่ะ นี่ค่ะ ก็จะสะอาดสะอ้านไม่น่ากลัวนะคะ ไม่น่ากลัวเลยจริงๆ นี่ค่ะ แถวนี้ก็มีนู่นแถวทางนู้นก็มี เยอะมากนะคะ เยอะ เพราะว่าที่นี่มันตรงนี้นะคะ ปีโถบนี้มันรวมกันทั้งสองศาสนานะคะ ทั้งเฮลิเสานี่จะมีทั้งคาทอลิกแล้วก็โปรเตสแตนต์นะคะ นี่ค่ะ มาดามก็จะฉายให้ดูบรรยากาศที่ป่าช้า ป่าช้าที่เฮลิเสานะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ